เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ราชัน ทนไหวไหม
ราชัน
ไหวไหมราชัน
ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
ปากเหม็นมาก
ใครปากเหม็นเนาะ
ราชัน
เนี่ยแล้วก็หาว่ากูแกล้งมึง
อะไรนะ
เจ็บมากไหมฮะ
สองคนเลยวะ
เห็นไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมเนี่ย
ต้มยำกุ้ง
นี่รอแป๊บนึงนะ ไอ้กุนเชียง
พี่หมู
เอาไง
มึงไปเอารถมาสิ
กินให้เคี้ยวหน่อย
ไม่ได้ ไปตามหมอมาก่อน ไม่ได้ ไปตามน้ำมาก่อน ไม่ได้ ยามาก่อน
เฮ้ย สนุกไหมล่ะมึงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เอามาสักสิ่งหนึ่งสิ
เอารถมาเร็วๆเข้า
ทนหน่อยนะราชัน
อยู่ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็หายแล้วนะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ได้เชิญ แหมน่ารังเกียจขนาดนั้นเลย
ไหวไหม
โอ้โหก็ทั้งคู่อ่ะไม่ได้ผิดอะไรกันเลย เธอมาหรือยังเนี่ยฮะ
ทนหน่อยนะ เร็วๆสิ
โอ้ยเราไม่เป็น
ราชันจะทนไม่ไหวก็พอดี
โหมึงขวางนี่เกือบปล่อยในตัดใส่มึงนะเนี่ย
ไม่ได้เฮ้ยมึงไปเอาอะไรมาเนี่ย
รถไง
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ล้อแม็ก
โอเครอก่อน
เร็ว
ไปเร็ว
ระวังนะราชัน ค่อยๆค่อยๆไหวไหมไหวไหม
เร็ว แหมฝืนใจหน่อยก็ได้
เอาเร็ว ไป
เร็วเร็วเร็ว
ค่อยๆ
แล้วเมื่อไหร่จะถึงรถเราเด้อ
โอ้
เร็ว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 
ระวังนะระวัง
โอ๊ยตายแล้วสารามอย่าเราก็ได้กันหรอก
กูขอหรอกมึงอย่าเชียวนะเว้ย
นี่มึงขออะไรนักหนาเนี่ย
บาปกรรมไหมฮะ
ครับ
นี่ก็คนนะเนี่ยไม่ใช่สัตว์ ไปเร็วไปเร็ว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 
ค่อยๆนะระวัง
รถขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
รถพีจับ
มือ
จับพีจับ
ค่อยๆสิระวังด้วย
ไปค่ะไปค่ะ ว้าว ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
แน่ ไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจนก็ได้
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา
นั่งกับกูนี่บอกทางเลยว่า
แม่บ้านโดนยึดไม่เป็นไรขอได้รอสอนรามก็พอแล้ว
เดี๋ยวไหนว่าใบเยอะ
ระวังนะ
เร็วเร็ว
เร็วเข้า
ให้หายเหม็นกัน
ก็แล้วแต่ ปัง ไป เสียงอะไรเนี่ย โอ้โหรถ
เปลี่ยนเสียง เดี๋ยวมีใครใช้ไหม
เสียงฟิต
โอ้น้ำลายเต็มเลย เอามาแล้ว
ระวังนะขับรถดีๆนะ อ้าว โอ้ พอกันเลยทั้งคู่
ขอได้ชัดนะคะตอนนี้ยาแทงไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วหมอกำลังให้ออกซิเจนอยู่เลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ อ้าวแล้วหนูใครเนี่ย ยังไม่ได้ไปเลย
เอาไอ้ฉันมึงไม่ขึ้นรถไปเมื่อกี้นะเฮ้ย
ไม่คุ้นเสียงรถว่ะ
ยังไงเนี่ยตายกันพอดี โอ้เหนื่อยจังเลยนะคะ เร็วๆสิ ค่อยๆระวังระวังเอ้ย ดีๆดีๆเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
พ่อแม่บาทรถโดนยึดไปเป็นไรขอได้หลอดพระรามก็พอแล้ว
ของเขา
ทุเรศ
ขาดจะเบี้ยวก่อน
ฮะ จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มอเตอร์ไซค์
มีเบลด้วยเหรอ
ไป
เหรอ
โอ้โห ขับดีๆนะ
เดี๋ยวซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงอ่ะ เดี๋ยวขวา ขวา ขวา
จะถึงไหมเนี่ย
หลังลูกหลังลูกหลัง โอ้โห
ทางไม่ดี
แมนลูกละนาดลูกละนาดลูกละนาด ลูกละนาด โอ้โห
โอ้ยจะถึงวันไหนเนี่ยอ้าว
มันหมด
ทำไมล่ะ
มันหมด
โถ
โอ้
โอ้ยขับรถดีๆ
ย
เอ้า
นะ